อาชีพรับเหมาอ่ะแต่ว่าไม่มีเอกสารอ่ะออกรถได้ไหม
อาชีพรับเหมาเนี่ยไม่ผ่านบริษัทออกได้ไหม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ อยู่กับผมนะครับเซลไมค์ครับ
ครับผมเซลแนนครับ
ครับพี่แนนเราจะมาต่อจากครั้งก่อนที่เราพูดถึงอาชีพพ่อค้าแม่ค้าไปนะครับค้าขายนะครับ
อ่า
ในวันนี้ก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งยอดฮิตเหมือนกันที่มาออกรถนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับ อาชีพรับเหมา ตอนนี้อาชีพรับเหมาเนี่ยมาออกรถกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่างานต่อเติมเกี่ยวกับงาน
อืม
พวกต่อเติมบ้านจะเป็นที่ยอดฮิตอยู่เหมือนกันนะพี่แนนนะครับ
ใช่ ครับผม
นะครับ วันนี้เราเลยจะมาสรุปรายละเอียดเอกสารและก็วิธีการออกรถให้กับอาชีพนี้นะครับ
ได้ครับ
พี่แนนปัจจุบันอาชีพรับเหมาพี่แนนรู้เปล่าว่ามันมีแบบไหนบ้าง
มันมีสองประเภทนะถ้าตอนนี้ที่พี่
อ่าที่แบ่งใหญ่ๆนะ
ดูมาใช่แบ่งใหญ่ๆก็จะมีรับผ่านบริษัทกับอ่ารับเหมาด้วยตัวเอง
อืม
อ่าหรือเป็นงานอิสระ
อิสระ
อืมประมาณนั้น
อย่างอาชีพรับเหมาผ่านบริษัทนี่เป็นยังไง
ผ่านบริษัทเนี่ยก็คือเหมือนกับที่เอ่อทุกๆวันเนี้ยเขากำลังทำอยู่ ใกล้ๆตัวเราเลยเนี่ยทำถนนใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก่อสร้างเส้นนี่เส้นพระรามสองพอดีแต่ว่าเรา
อ่าก่อสร้างที่ทางทางดงทางด่วนอ่าใช่ที่ทำนานๆหน่อยอ่ะ
อ๋อ
อืมทำนานๆหน่อย
<laughs> ผมจำได้ว่าถนนพระรามสองเนี่ยตั้งแต่ผมเรียนมัธยมหนึ่งเนี่ยเริ่มทำแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้เรา
จบมา
จบมหาลัยแล้ว
<laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เป็นระยะเวลากี่ปี
โอ้โห สิบปี
สิบปีเพิ่งจะเสร็จ
ไม่แต่ตอนนี้ลงทางด่วนต่อแล้ว
อ๋อมีทำต่อเนื่องเลย
คิดว่าลูกผมที่เรียนประถมเนี่ยน่าจะได้ใช้ทางด่วนโอ้โหที่ใช้เวลานานๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
มันจะได้สิ่งที่ดีที่สุด
เราข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่า
โอเครับเหมารับเหมาผ่านบริษัทนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยลูกค้าผมเพิ่งออกรถไปสองเดือนเขาทำรับเหมากับบริษัทถามว่าทำมารับเหมากับบริษัทเนี่ยคือยังไง
อ่า ครับ
คือสมมุติว่าพี่แนนเนี่ยเป็นผู้จ้างนะครับเป็นแบบว่าพี่แนนเนี่ยเป็นคนรับเหมาต่อเติมสร้างอาคารอย่างนี้นี่แหละแล้วผมเป็นบริษัทผมเป็นบริษัทกอแล้วกันโอเคผมบอกอ่าพี่แนนครับผมจะจ้างพี่แนนเนี่ยให้ไปสร้างตึกตรงนี้ให้หน่อย
อืม อ่า อืม
ซึ่งผมเนี่ยได้รับงานมาผมสามารถอาจจะแบบสัมปทานได้หรืออะไรสักอย่างแต่ผมก็จะมาจ้างที่เป็นรับเหมารายย่อยนะครับอ่าทีนี้พี่แนนก็จะเป็นเป็นผู้รับเหมารายอ่าใช่เป็นซัพพลายเออร์ใช่ทีนี้นะครับก็จะมีพี่แนนนี่แหละจะออกรถทีนี้ถามว่าเอกสารใช้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะที่ต้องใช้เหมือนเหมือนทุกอาชีพบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
อืมอืมอืมอม อ่า เหมือนซัพพลายเออร์ ประมาณตรงนั้น อ่า อ่านี่เป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่นะครับส่วนอาชีพรับเหมาสำคัญที่สุดคือสัญญาจ้างพี่แนน
สัญญาจ้าง
ใช่คือสัญญาจ้างคืออะไรจะเป็นเหมือนแบบสัญญาว่าสมมติผมเป็นบริษัทก็อ่ะ
ก็จะมีหัวตาบริษัทกออยู่นั้นอ่า
อ่าใช่ ได้ว่าจ้างนะครับคุณแนนทำตึกนี้ตึกหนึ่งเป็นเวลาอ่ะใช้เวลาปีหนึ่งแล้วกันเร็วหน่อยนะฮะใช้เวลาปีหนึ่งในการสร้างนะครับเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดอ่ะ
อ่า อ่าปีหนึ่ง
สิบล้าน
อ่าสิบล้านประมาณนี้
อ่าผมก็จะแบบว่าอ่ะโอเคมันอาจจะมีการแบ่งจ่ายบ้างทีนี้สัญญาตรงนั้นแหละจะเป็นเอกสารสำคัญในการออกรถ
อืม
นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยบุ๊กบัญชีนะครับ
ครับ ต้องเดินทุกเดือน
เดินทุกเดือน
ไฟแนนซ์เขาจะคิดค่าประเมินตรงนี้ยังไงบ้างครับ
อ่าเนี่ยครับสำคัญลูกค้ารับเหมาหลายท่านจะเข้าใจว่าเอ้ยรายได้เรารับสมมติเรารับรายได้มาอ่าสิบล้านเขาจะคิดว่าสิบล้านเนี่ยเป็นรายได้ทั้งหมดจริงๆไม่ใช่
อืม อืม
นะครับมันจะมีการหักในส่วนของค่าใช้จ่ายไฟแนนซ์เขาจะคิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าใช้จ่ายตรงนั้น
โอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า สมมติบริษัทกรเนี่ยผมเนี่ยให้พี่แนนสิบล้านเขาจะคิดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบล้านแต่สิบล้านเนี่ยก็คืออาจจะเป็นผู้รับเหมารายใหญ่มากๆพี่แนน
อืม อ่าอ่า
สำหรับผู้รับเหมารายย่อยที่รับแค่ ตกแต่งอาคาร
อืมอืมอืม
ตกแต่งอาคารเงินมันก็ไม่ถึงล้านอยู่แล้วอาจจะแบบครั้งละแบบ
ครับ
สองแสน สามแสน
อ่ะเป็นหลักแสนไป
ใช่ทีนี้พอสามสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ของแสนมันก็แค่ สามหมื่น
อืมอืมอืม
นะครับเขาจะมองจากตรงนั้นแหละแต่เบื้องต้นเดี๋ยวนี้ผู้รับเหมาเขาก็คือดาวกันค่อนข้างเยอะค่างวดมันก็ตก
อืม
เจ็ดแปดพัน อยู่แล้วไม่นาน
ครับ
นะครับรายได้ยังไงเขาเขาค่อนข้างถึงอยู่แล้ว
อือฮึ
แต่แนะนำให้เดินบัญชีทุกเดือน
เจอบัญชีทุกแบงค์ทุกเดือนอยู่แล้ว
ใช่แต่ไอ้หมดหมดห่วงไม่ได้เลยเพราะว่าถ้ารับเหมากับบริษัทเนี่ยบริษัทผมเนี่ยสั่งจ่ายเช็คหรือไม่ก็เป็นโอนเงินอยู่แล้วยังไงมันผ่านบัญชีอยู่แล้ว
อ่า อ่า ใช่
นะครับตรงนี้คือเรามีแน่นอน
อือฮึ
นะครับอันเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ที่จะมีปัญหาคืออาชีพรับเหมาบุคคล
อ่าอันนี้ก็จะมีปัญหากันเพราะว่าตอนเนี้ยถึงเขาจะอ่ายุติในการที่ว่าทำเกี่ยวกับพวกรายใหญ่ๆเขาจะมาทำพวกรายย่อยๆตามหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆอะไรการว่าจ้างกันเอง
อ่าใช่ ใช่เหมือนเป็นรับเหมาเล็กๆน้อยๆอ่าอาจจะเป็นแบบปูกระเบื้องพื้นบ้านแต่อันนี้จะเป็นการบุคคลจ้างบุคคลแล้ว
อืม ต่อเติมตกแต่งภายในไป
อ่าใช่อ่ะสมมติผมผมเนี่ยผมมีผมเป็นเจ้าของบ้านนะทีนี้ผมอยากจะต่อเติมหลังคาผมก็โทรหาอ่าพี่แนนเป็นผู้รับเหมาสร้างหลังคาผมว่าพี่แนนครับ
อืม อืม
อ่าผมอยากจะต่อเติมหลังคาตรงนี้ให้มาแบบตีมูลค่าแล้วก็มาทำให้ผมหน่อย
อืม
ทีนี้มันเป็นบุคคลผ่านบุคคลเนี่ยไม่มีบริษัทมาเป็นตัวกลาง
อืม
ส่วนใหญ่เอกสารนะครับเท่าที่ผมประสบการณ์ผมลูกค้าผมมาออกรถนะไม่มี
น้อยมากที่จะมีน้อยพอสมจะน้อย
ใช่ไม่มีเลยเลยเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนว่าพอพี่แนนทำหลังคาเสร็จเอ้ยผมเห็นงานโอเคเสร็จอ่ะจ่ายตังค์
อืม
เรื่องจบแค่นั้นมันเลยไม่มีเอกสารการจ้าง
อืม
ถามว่าการแก้ปัญหาคืออะไรนะครับตรงเนี้ยมันจะมีสัญญาจ้างที่เราสามารถเขียนขึ้นมาเองได้
อ๋อ
แต่คนเขียนก็จะเป็นผู้รับเหมา
อ่ะอีกทีหนึ่ง
อ่าผู้รับเหมาก็อาจจะเขียนมาว่าอ่าเราจะรับเหมาให้บ้านของคุณไหมทำหลังคาด้วยปริมาณเงินเท่านี้ใช้เวลาอาทิตย์สองอาทิตย์
อือฮึ อ่ะ
นะผมเป็นเจ้าบ้านผมก็จะเซ็นว่าโอเค
โอเค
ตรงนั้นแหละเอกสาร
สำคัญตรงนี้
ใช่ตรงนี้แหละต้องจะต้องมี
ส่วนใหญ่ก็อันนี้ที่ดูดูอ่ะส่วนใหญ่คนที่เป็นผู้รับเหมาจะต้องไปให้คนที่เป็นเจ้าบ้านในการเซ็น
อ่าใช่เหมือนว่าเป็นการเซ็นยอมรับว่าแบบมาทำงานที่นี่นะมา
อืมเป็นเป็นตัวการเหมือนกับยืนยัน
หลักฐาน
หลักฐานยืนยันกัน
ใช่ผมเป็นเจ้าบ้านอ่ะโอเคผมก็เซ็นเซ็นไปนะครับแต่ไม่ว่าจะอันนี้ก่อนสำคัญเลยของอาชีพรับเหมาไม่ว่าจะรับผ่านบริษัทหรือทำบุคคล
อืม ครับ
ในขณะตอนที่ทำไฟแนนซ์ที่จะซื้อรถ
อืมอืม
หน้างานตอนนั้นคือไซต์งานที่ทำอ่ะจะต้องทำอยู่
อ่าณปัจจุบันสามารถถ่ายรูปตรวจเช็คได้
ว่าเราทำจริง
อ่า
อ่าสมมติมันจะมีเคสบังเอิญอ่าสมมติเสร็จก่อนที่ไฟแนนซ์จะไปตรวจอ่าผมมาทำไซต์ตรงนี้เสร็จละแล้วไฟแนนซ์เพิ่งมาตรวจเท่ากับว่า
อืม
มันจะไม่เจอ
ใช่มันจะไม่เจอแล้วมันตรวจสอบไม่ได้
ไม่ได้ ใช่
ใช่
นะครับจะต้องมีหน้างานให้เขาตรวจสอบแบบชัดเจนว่ามาทำจริงแค่นั้น
อืม ครับ
นะครับก็คือออกได้ง่าย
แล้วก็ต้องเดิน statement เหมือนกันไหม
ๆโอ้เดิน ทุกอาชีพผมเน้นสำคัญเลยนะครับเพราะว่า statement ถามว่าทำไมเราจะต้องเดินมันเป็นตัวบอกรายได้เราพี่แนน
ใช่แต่ละเดือนแต่ละเดือน
ใช่อย่างลูกค้าถ้าแบบวัยของคุณพ่อผมเนี่ยเขาจะชอบเก็บเงินสดเพราะว่าเงินไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุผลเพราะอะไรนะเก็บเงินสดเนี่ยเรารู้ว่าเราเรารายได้เท่าไหร่แต่ธนาคารไม่รู้
อือฮึ อือฮึ ใช่
อ่าผมรับเงินพี่แนนมาสามหมื่นผมไปเก็บไว้กระสอบที่บ้าน
เออก็ไม่รู้ละ
ใครจะรู้รายได้เรา
ฝังดินไว้
ใช่ อ่ามองว่าธนาคารเป็นคนปล่อยกู้เรานะครับเขาก็อยากรู้ว่าเรารายได้เท่าไหร่เขาจะอ้างอิงจาก
อืม ครับ
book bank นี่แหละอันนี้ทุกอาชีพนะไม่ใช่แค่รับเหมาอย่างเดียว
พยายามเดิน book bank ดีกว่าครับอย่างสมมุติว่าลูกค้าต้องการจะออกรถช่วงประมาณปีใหม่อย่างเดือนนี้มันเดือนเจ็ดละอะไรเงี้ย
อ่าเดือนเจ็ด
เราสามารถคืออย่างมีการอารมณ์รวยเนี่ยประมาณสักห้าเดือนหกเดือนหรือขั้นต่ำเนี่ยต่ำสุดประมาณสี่เดือนก็ได้แต่อย่างตอนเนี้ยเราจะออกรถละเราเดินเราเดินแต่ตอนนี้เลยบัญชีเลยก็ได้
มีอะไรหกเดือนห้าเดือน อ่า ใช่เดินบัญชีคืออะไรก็ฝากเข้าครับ
ฝากเข้าออกตลอดเวลา
ถ้าเป็นพนักงานประจำอ่ะมันมันฝากเข้าประจำเดือนอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเป็นอย่างค้าขายหรือรับเหมาเนี่ย
ใช่ อือฮึ
แนะนำเน้นได้รายได้มาฝากเข้าไป
อือฮึ
ฝากเข้าไปคือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องนอน เงินเดือนไว้เงินไว้ในนั้นนะคือเราฝากเข้าไปเราก็เบิกมาใช้จิปาถะได้ตามปกติแต่ให้มันฝากเข้าไปฝากเข้าไป
อ่า อือฮึ ได้ ให้บัญชีมันไม่นิ่ง
ถูกต้องถูกต้องอันนี้สำคัญเลยยิ่งเข้าเยอะเขาจะมองว่ารายได้เยอะแต่รับเหมาอาจจะต้องเยอะกว่าค้าขายหน่อยมันจะตีแค่
อือฮึ อือฮึ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แค่นั้นเองนะครับ
อือฮึ
การใช้เอกสารก็จะคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
นะครับในนั้นมันจะไม่ค่อยยากลูกค้าบางท่านก็จะแบบว่าเอ้ยจะฉันจะต้องมีสลิปเงินเดือนถึงจะออกได้นะครับความคิดนี้ไม่จริงเลยนะทุกอาชีพออกได้ด้วยเงินขั้นต้นขอแค่เอกสารชัดเจน
อืม อืม ครับผม
แค่นั้นและที่สำคัญอย่าติดแบล็คลิสต์
โอ้โหอันนี้สำคัญเลยที่สุด
นะครับไปในคลิปแรกเลยที่เราอธิบายถ้ามีลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอกสารไม่เข้าใจตรงไหนอยากได้ความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
อืม ทักแชทมาก็ได้
อ่าทักแชท
ทักแชทมาดีกว่าน่าจะง่ายกว่า
นะครับหรือว่าก็ search Facebook เพจอีซูซุนครหลวงพระรามสองนะครับก็จะมีเซลล์หลายท่านให้เลือกใช้บริการได้เลยเดี๋ยววันนี้เราไงเราขอตัวก่อนเดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะมานำเสนอสิ่งดีๆ
อืม ครับผมได้ครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีนะจ๊ะ